ที เค Channel
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดกล้องกันที่นี่นะ ที่ไหน
สุพรรณไง
ยังไม่ถึงเลย <coughs> อยู่ร้านอยู่ร้านลงอิฐ ร้านลงอิฐคาเฟ่อร่อยอร่อย ชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวไปสั่งข้าวกินด้วยนะ
อ่า อาหารถูกมากเลย
เคยมากินแล้วเหรอ
ไม่เคย
อ๋อ ยังไม่เคย ไปละ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆไปละ บ๊ายบาย อืม
เขาก็เคย
ตอนนี้มา อยู่ที่วัด วัดอะไร
วัด
วัดพิกุลทอง
พิกุลทอง
ใช่เราจะมาไหว้พระไปข้างในแต่เราเข้าไปดูข้างในกัน พระองค์ใหญ่มาก ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่สุดๆนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
สวยด้วย กระต่ายด้วยนะ น้องกระต่าย
องค์ใหญ่ปะล่ะอ่ะลองเดินเข้าไปดู ตามเล็กตามตามตามเล็กเทนครับถอนเท้าไว้ข้างริมไป ไปไป ไป ไปนี่ใส่บาตรให้เพื่อน ตัวเล็กนี่ ไหว้พระไป อืม ใส่บาตรไหว้พระกันนะครับ
ไหว้พระวัดวัดที่สอง
อยู่วัดอะไร
วัดวัดไม่รู้ วัดขนอง
อ๋อ ลองเขาลอง
โอ้ นี่ประเทศไทยใช่ไหม
อืม
น้องอีฟก็ได้แกะมือกับน้องนาวานำภาพข่าวสารการจาริกธุดงค์มาฝากหลวงพี่อยู่ทางนี้ก็ขอเป็นกำลังใจและขออนุโมทนาในจิตที่เป็นกุศลของน้องๆที่อาสาไป วีโอมาให้เราได้รับ
องค์ใหญ่มาก
อืม ใหญ่มากเลย
อืม เนี่ยเสียงทาย อยากถามอะไรอยากเสียงทายอะไร
อืม แล้วค่อยกลับมา
อืม
กลับมาเสี่ยงทาย
อืมอืม
มีรอห้าใช่ไหม
อืม
รอเก้า รู้จักแค่สองคน
เขาจัดเขาจัดเขาจัดนี่สวยมาก
อืม สวยมากเลย
หมดค้างเห็นไหมไม่สวยปุ๊บ
หน้า
เนี่ยแกแยกสามสาม
หน้าหนาว หน้าร้อน
สามฤดู
หน้าฝน
ความเต็มเต็มเลย
ฮะ
สาม องค์ท่านอยู่ไหน
นี่ ยี่สิบบาท ก็
อืม
แล้วท่านได้ใช้เรื่องนี้ไหม
ไม่ค้างอยู่นานแล้วเนี่ย ทันบางรุ่น จริงๆดูจากปีพศก็ได้
นะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราพบว่าที่แห่งราชสีห์หาดมากค่ะพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณพระเทพวิริยสุธีจึงได้กราบเรียนไปที่มหาวิทยาลัย
ใครเชิญด้านนี้ได้นะคะ แวะร่วมบุญได้นะ เขียนชื่อลงในแผ่นทองบรรจุองค์พระนะคะ
องค์ใหญ่มาก
เสริมดวงการเงินการงานโชคลาภวาสนาบารมีของตัวเราด้วยนะคะฝากชื่อฝากดวงไว้ได้นะ ก่อนที่จะกลับบ้านไป เติมบุญหนุนดวงนะคะ
รอบนี้เรามาวัดที่สามที่ไหว้ต่างแดน
วัดหลวงหลวงพ่อกล้วย
หลวงพ่อกลวยไม่ใช่หลวงพ่อกล้วย
กล้วย
นี่เข้าที่วัดที่สามตอนนี้เราอยู่ชัยนาทแล้วครับเดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆมา ระวังรถ
ชัยนาท
แดดก็ร้อน
แดดก็ร้อน บุญก็ต้องนาน
ใช่ พอเรามาทำบุญในเนื่องในวันเกิดครับเนี่ย เอา ออกไม้ธูปเทียน ไหว้หลวงพ่อแล้ว
<laughs> หลวงพ่อกลวย
แม่งรู้ว่าเหม็นทุเรียนก็ยังจะเอาทุเรียนมากิน เดี๋ยวจะทำเป็นแคมเปญจะได้ไปด่าได้ ยังหน้าตาเฉยอีก จะกินไอติมกินบนรถก็ไม่ว่าจะซื้อทุเรียนมากินอีก กลับบ้านเองวันนี้ ไปจบที่วัดที่สามแล้ว
อ่ะ ผมไม่ถูก
จบวัดที่สามแล้วไงบ๊ายบายยัง ไปเจอกันที่ไหน
ไปเจอกันที่พัก
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบ๊ายบายเหม็นทุเรียนนะ
ครับ อืม เงียบสงบ นี่มัน อื้อหือ มะนาวมะนาวมะนาว เห็นมะนาวไหม เดินไม่ทันเดินไม่ทัน โอ้โห เขียวแป๊ด
ได้ถึงประมาณกี่โมงประมาณ
ก็ก็แล้วแต่อะคือคือแล้วแต่ถึงว่ากี่โมง
สักสักทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ
สักทุ่มสัก เอาอย่างนี้กันหกหกโมงครึ่งนะป้าเอามา
ได้
เนาะ
ได้ครับ
หกโมงครึ่ง
ค่ะ
นี่แหละ
เขียวสวย
เดินได้รอบเลย
เดินได้เลยใช่ไหมครับ
เดินได้รอบค่ะเดินได้รอบเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปเล่น
เขียวสะอาดแหละ
ให้มาของใหญ่
ฮะ
แล้ววันนี้มีมาพักกี่ที่กี่ที่ครับ
มีหลังนี้หลังนี้ไอ้ข้างข้างหน้าก็ยังยังยังไม่แน่ใจค่ะแต่หลังหลังเนี้ยโอเค
ยังใช่ไหม อ๋อ ได้
อ๋อหลังจากนี้มีคนมาพักใช่ไหม
ของผมครับขอบคุณครับ
ถ้าถ้าพวกเครื่องดื่มอะไรก็ไปร้านที่รั้ว
ที่ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับได้
นั้น ค่ะ
ดูห้องน้ำไง
ค่ะห้องน้ำอยู่ด้านล่างอะค่ะ
ถือกล้องดิครับผม ปัดเชื่อม
ไหนไหมเปิดเปิดไฟเปิดไฟเดี๋ยวมองเห็น อ่ะไฟตรงดวงกลางค่ะดวงกลางดวงกลางดวงกลาง ตรงนี้ตรงนี้
ห้องน้ำ
แล้วขึ้นมาถือห้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อืมขึ้นมาข้างบน นี่เป็นจะเป็นเป็นที่พักเราไงทางเขาเขียวนะ
เขียว
ใครมาแปลงนี้ห้ามนั่งนะ ห้าม
นั่งมันจะหัก
บอกว่าหมุนช้าๆนี่บ้านพัก
หรือบ้านพัก
น่ารักดี
มีทีวีด้วย
แต่ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนอยู่ตรงนี้นะโคตรเจ๋งเลย เนี่ยทีวีรุ่นเก่าๆเลยอ่ะ เขาบอกมาแนวให้รุ่นเก่าๆโอ้โหแนวแบบว่า
ตู้เย็น
ก็คือนี่จริงๆ
มีมุ้ง
มีแอร์ด้วยนะครับมุ้ง
อ้าวแล้วปิดแอร์
ก็ต้องปิดประตูไงแล้วก็เปิดแอร์
นี่
อ๋อ
มึงเดิน
นี่แหละ อ๋อ ถึงแล้วบ้านพัก
อ๋อนี่ไง หรือว่ามีอะไร
อะไร อะไรอ๋อที่ไว้นี่ใช่ไหม
ขุดดิน
ไปละเดี๋ยวเราไปซื้อเสบียงของกินแล้วไปขนเสื้อผ้าเข้ามาไว้ข้างในก่อน
เปิดแอร์
มาเลย มันเปิดทำไมล่ะ จะมืดไหมวะไปแล้วบ๊ายบาย
กลัวอะไร
นี่ข้าว กับข้าวน่ากินอยู่น่ากินอยู่
นี่สวยแล้วสวยแล้ว
น่ากินอยู่น้ำพริกหล่นมีปลา น่ากินอยู่น่ากินอยู่
เนี่ยเดี๋ยวกินข้าวนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าบ๊ายบาย เล็กปลา น้ำจิ้มปลา
โอนจ่ายได้ค่ะโอนได้
เนี่ย
อืมน้ำจิ้มปลา
ทานได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ไว้ใส่จานนะคะทานเล็กใส่จานได้เลยค่ะ
ได้ครับ อืมอืมลังส่งแล้ว
ตอนเช้า
อืม ตัวเล็กเปิดขวดน้ำแล้ววางไว้ วางเทใส่แก้ว แล้วมันโยกเยกหรือเปล่า
ไหน
ไม่ไปบอกให้เปิดขวดน้ำอ่ะเอาไว้ กินไม่เป็นหรอกแต่อร่อย นะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเฉาะตรงนี้กินนี่ก่อน เอาเลยกินแบบกะเหรี่ยงเนี่ย
ไม่กินไม่เป็น
อืม
กินไม่เป็น
มาแล้ว น่า น่าเสียดายน่าเอาลงมา ตอนนี้ผมคิดถึงบ้านเลยอ่ะ
บ้านพวกเขาเป็นแบบนี้หมดเลย
อืม
โอ้คืนนี้นี่มืดเลยอะ
อืม นอนปลุก นอนปลุกแล้วนอนกินข้าว ไม่ได้ปลุกนะ ไม่ได้ปลุกนะ
อืมปลูกกินข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่า
ก็พูดอยู่คนเดียวกินข้าว กินข้าวดีกว่า อืมให้กินไหม ดูหน้าโอ๊ย หน้ายังหน้ายังไม่ตื่น นั่งกินข้าวตอนเช้าบรรยากาศ ร่มรื่น มา
นี่เราจะ
มืดตอนนี้เราจะกลับแล้ว
กลับบ้าน
บรรยากาศใช่เป็นไงครับไปเที่ยวสนุกไหม
สนุก
เออไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยทริปหน้าอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเราต้องรอติดตามชม อาจจะเป็นกะเหรี่ยงหรือลาวหรือพม่าหรือเวียดนามมาว่ากันอีกทีนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
คนมันแมว
อ้าวไม่เปลี่ยนให้เปลี่ยนนะ ว่าได้อยู่คนคนเดียว รักไหม
รัก
รักกัน
พี่กองครับ
ไม่ใช่ ไม่จุกครับ
ท่านโจจุดเป็น
แพนดู แพนดูบรรยากาศ
ขึ้นไปเมืองญี่ปุ่น
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เขาที่ดูสิตนะครับ อ๋อมันมีมันมีชื่อเออ
ไหว้หลวงพ่อดำแล้วท่านจะเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อส่องแสงสว่างให้กับชีวิตของท่าน ก็เติมน้ำมันตะเกียงได้หรือจะถวายสังฆทานก่อนกลับบ้าน
ระวังรถ
ก็มาเปลี่ยนสังฆทานที่คณะกรรมการและก็ถวายพระสงฆ์
ญี่ปุ่น
ทำบุญตามกำลังศรัทธาของพี่น้อง แล้วด้านขวามือด้านหน้าก็จะมีชุดกิโมโนชุดญี่ปุ่นให้ท่านเช่าขึ้นไปถ่ายรูปในเมืองญี่ปุ่นบนยอดเขา
ปิดเหรอ
นะครับทิวทัศน์อันสวยงามในเมืองญี่ปุ่นนะครับ แล้วด้านหน้าก็มีแมวกวักทรัพย์ แมวนำโชค องค์ท้าวเวสสุวรรณให้ท่านเช่าหาบูชา เอาไปไว้บูชานะครับกวักเงินกวักทอง ก็เช่าได้นะครับแมวกวักทรัพย์ แล้วด้านหน้าสุดก็มีช่างถ่ายรูปเป็น background ของวัดเขาดิน ก็ติดต่อช่างถ่ายรูปได้นะครับถ่ายแล้วได้เลย
อ่า ข้าวชุด
ใส่ไหมสมมติ
ไม่เอา
ไม่ใส่ก็ใส่ใส่เป็นเพื่อนพี่ไง
จะไปที่ญี่ปุ่น
พอแล้วนะ
ด้านหน้านี่นะครับไหว้พระเสียก่อน
มาแล้วก็เดินขึ้นไป
ไหว้หลวงพ่อรามป่าพระร่วงพระวาจาสิทธิ์ที่อยู่บนวิหาร ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วเดินไปด้านหน้าก็จะมีรถสองแถวทางวัดรับส่งให้ท่านไม่ต้องเดินขึ้นนะครับให้พี่น้องได้ไหว้หลวงพ่อรำกันก่อนทุกท่านทุกคน
เนี่ยเห็นไหม นั่งไปพี่จะด่าเอง
ดาวผม
เพราะเวลาเองถ่ายเองไม่ได้มองกล้องเองภาพมันเลยตัดลงมาเป็นบันไดอย่างเดียวเลยเองก็เออต้องให้มันเชิดสูงขึ้นไปหน่อย
มันขึ้นนะ
แสงแล้วเขาก็ใส่ชุดกันทำไมไม่ใส่
โอ้
ตัวเล็กตรงนี้
คุณครับผมที่ญี่ปุ่น
อยากไปทำบุญมีตู้บริจาคนะครับ ตู้บริจาค
รองเท้าแหละ
ปิดทองนะบางคนหาทองไม่เจอจะปิดทองรอยพุทธบาทตรงที่ผมพูดเนี่ยนะ มีแผ่นทองไปอธิษฐานในวิหารนะครับ ในวิหารจะมีแผ่นทองไปปิดรอยพุทธบาทจำลองหลวงพ่อหลังวาจาสิทธิ์ นะครับ
ท้ายยาวๆเลย
เออ นี่มาจากที่ไหนกันเนี่ยไกลไหม อยู่ที่ไหน
นี่ตัว
ดอนเจดีย์เราเอาดอนเจดีย์ผมไปพูดนะทำตักทุกปี
เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
ทุกปีนะถ้าจะพูดเอาผมไปพูดที่นั่นทุกปี
ตัวดิโลมะ
ครับ
มันเป็นเทพแห่งโชคลาภแต่คนมันเอามาทำให้
มาจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีเรา คนสุพรรณมันไม่ได้ขึ้นมาที่นี่เยอะ เห็นแต่ในสื่อนะเห็นแต่ในสื่อ มาครั้งแรกเลยเหรอเออเออเออ ครับครับ แล้วก็อ่ะลงลงลงสื่อไปนะโทรศัพท์มือถือลงไป นี่วัยรุ่นนี่นะเอามีกล้อง วิดีโอนะ
โห
เออเข้าท่าเข้าท่าหลานชาย ถ่ายทำวิดีโอไปด้วย
ไปเดินถ่ายดิ ไปเลย
ใครถ้าจะถ่ายทำวิดีโอบอกกันนะไปเผยแพร่นะเชิญครับเชิญครับช่วยกันช่วยกัน นะครับแล้วเชิญนะเข้าไปในวิหารเนี่ยมีแผ่นทองปิดนะอย่าลืมไปปิดทองในวิหารศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะแขวนตุ๊กตาแขวนตุ๊กตาตามบุญตามศรัทธาครับก็ส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่เนาะ ไปแขวนแรงอธิษฐานเราไปแขวนแล้วเสียงดังจิ๊บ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  เอาพวกเรา
อืม
นั่นคือแรงอธิษฐานของพวกเรา
ไม่ต่างกันเลยนะครับ
แล้วของฝากที่นี่นะมีทั้งของจากญี่ปุ่น
จากไหว้พระแผ่นทองปิดข้างบนพระราม
งานจากญี่ปุ่นแท้ๆมี
อืม
วาจาสิทธิ์
พระพุทธาภิเษก
เชิญเลยพี่น้องเชิญเลยครับ
เขาอยากได้ติดไม้ติดมือเป็นของขวัญวันจาก
พี่น้องที่มาทุกคนก็เดินตรงไปเลยนะครับ
ของฝากวันลาเอาไป
ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาพี่น้อง
สอบถามเจ้าหน้าที่เขา ไปแขวนกันนะเขียนชื่อนามสกุลก่อน ก่อนจะแขวนหรือจะ
แล้วทางนู้นนะ
สร้างแผ่นกระเบื้องปู
ต้องมีทางเดินนะ
ไม่มี
พระบรมธาตุเจดีย์
ไม่มีแล้ว
แผ่นหินอ่อนนะทำบุญตามศรัทธาจ้ะทำบุญตามศรัทธา นี่นะที่เราเดินอยู่นี่นะเป็นหินอ่อนนี่นะหินอ่อน ที่กำลังจะพัฒนาบริเวณพระบรมธาตุเจดีย์จะปูหินอ่อนกันในอนาคตครับก็ช่วยกันนะ
เดินไม่
น้ำพุ
พอแล้วปิดแล้วนะ
มีราคาละ
อ่าผมช่างภาพ นะ
นะ
ลองลองมาหาเพื่อนที่แบบเป็นช่างภาพแล้วเผื่อมาไปเที่ยวด้วย
ได้ยินแต่ครั้งแรก
อะไรนะ
หาผัวเป็นช่างภาพ
เรารอบมาได้ก็ถือว่าดีนะ
ไปรำถวายมือกับปู่อนันตนาคราชด้านโน้นนะ
วัด พัง พังม่วง
อู้ดีจังเลยพี่น้องนะท่านเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญสงสัยได้โชคลาภมาเยอะ แต่ในวันนี้จึงลงทุนในการจ้างนางรำมารำถวายมือ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดพังม่วงกันจ้ะ
เขาทำอะไร
ลำถวาย
ลำถวาย
พญานาค พญานาค แล้วแต่ความเชื่อของคน
ลำถวาย
ตอนนี้ตะกร้าไอ้ตะกล้องคือ เทอรี่เพน ภาพกลับมาเป็นยังไงก็ทำใจนะครับ
อายุวันนะ เราจะไป ไหว้พระกัน
ว่า ของมา
มาใหม่เข้าโบสถ์เลยลูกไอ้หนูด้านขวามือนี่เลยไปปิดทองก่อนลูก เออเข้าโบสถ์เลยเข้าโบสถ์เลยทุกคนนะลูกนะ
เดินดีๆชนเขานะ
เยี่ยมแหละ
เย็นเลยตรงนั้น เย็นสบายมากเลย
ขอบคุณครับ
มีน้ำตกด้วย
ถ้าถ้าถ้าพี่ไม่มาแล้วได้พันรูปอ่ะ เลยไปยืนตรงนู้นนี่
ปลาครับ
ยืน นี่ไงห้อยหมาแบบ ห้อยบิด ให้หาให้หา
เจ้า ชิมขนมคาเฟ่ อืม อร่อย แล้วก็ขนมถ้วยหนึ่ง
วันนี้เรามาปิดกล้องกันอยู่ที่ที่นี่ละ ที่ร้านอะไรนะ
ร้าน ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ห้อยขา
ก๋วยเตี๋ยวกะลา
กะลา
เป็นคาเฟ่ เรามากินแล้วตอนนี้เราไปเที่ยวกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จบทริปกันที่ตรงนี้ รอบหน้าก็ดูนะว่า จะได้ไปที่ไหน ไปแล้วบ๊ายบายดิจบคลิปบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า
ว้าเอาอะไร
คลิปหน้าไปไหนไม่รู้
หรือเปล่า เดี๋ยวลองชิมก่อนอร่อยปะ ได้อยู่ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย